สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนนะคะต้อนรับเข้าสู่ช่อง cr หนึ่งแปดห้าสี่ art กันอีกเช่นเคยนะคะ เย้ วันนี้นะคะเราก็ไม่ได้มาเฉลยข้อสอบแล้วนะ เพราะว่าก็เราทำจบไปแล้ว <laughs> ทำจบไปประมาณ ห้า อี พี แล้วนะคะสำหรับข้อสอบ PAT หกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอ่าวันนี้เราจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของข้อสอบ PAT หกเหมือนเดิม แต่ว่าไม่ได้มาเฉลยนะ มาพูดเฉยๆ เกี่ยวกับเรื่องของ part เชื่อมโยงนะคะ part เชื่อมโยงของข้อสอบ PAT หก เนาะ เพราะว่ามีน้องเขาขอมาว่าแบบอยากรู้ว่าเออวิธีทำเขาเรียกอะไรอะวิธีทำของ part ที่สอง part เชื่อมโยงเนี่ยมันทำยังไงนะคะ ซึ่ง เอ่อเรามาพูดอันนี้คือเอ่อที่ทุกคนเห็นหน้านี้นะคะ คือจะเป็นหน้าตัวอย่าง เอ่อกระดาษคำตอบข้อสอบของ PAT หกเนาะก็คือหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งอ่ะเดี๋ยวเรามาดู part แรกก่อนคือตอนไอ้ตรงด้านซ้ายเนาะก็คือตอนที่หนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นปรนัยนะคะ ก็คือจะมีทั้งหมด เก้าสิบ ข้อนะคะ ก็ choice เนี่ยก็คือเอาง่ายๆก็คือเป็นข้อที่แบบตอบ choice นั่นแหละก็ฝนปกติทั่วไปเลยค่ะทุกคนก็แบบ เนี่ยสมมุติข้อหนึ่งยาวเราจะตอบสองแล้วก็ฝนสองเงี้ย อืม นะคะ ก็ฝนให้เรียบร้อยละกันนะคะ ก็คือเอาง่ายๆก็คือเหมือนข้อสอบทั่วไปปกติเลยไม่มีอะไร นะคะ ไม่มีอะไร อันนี้ก็คือเป็นแบบ ข้อ choice ก็คือเป็นก็เป็นอันที่เราเฉลยไปนั่นแหละ ทุกคนก็คืออันที่เราเฉลยตั้งแต่ อี พี หนึ่งถึง อี พี ที่ห้านั่นแหละ ก็คือจะข้อสอบจะเป็นลักษณะนั้นเนาะแต่วันนี้เราจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับของ part ที่สองนะคะ ก็คืออันนี้ ก็คือเป็นแบบเชื่อมโยงนะคะ ซึ่ง ถามว่าเชื่อมโยงในที่เนี้ย มัน เนื้อหามันเป็นยังไง เนื้อหามันต่างจากข้อ choice ไอปรนัยอันเมื่อกี้ไหมอยากจะบอกว่าจริงๆเนื้อหาก็ไม่ได้ต่างกันมากนะคะ ทุกคนก็เนื้อหาคล้ายๆเดิมเหมือนกันคล้ายๆเดิม บางทีเขาก็เอา เอาเนื้อหาคล้ายๆกับใน choice อะมามาถามเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ซึ่งทีเนี้ยเราก็เลยเราก็วันนี้เราก็เลยไม่ได้มาแบบเฉลยอะไร เพราะว่าเนื้อหาก็คล้ายๆกัน ก็แค่ไปอ่านเนื้อหามา ก็ถ้าเผื่อ ทำได้ ถ้าเผื่อจำได้ก็ทำ part นี้ได้นะคะ แต่ว่าเราจะมาบอกวิธีการแบบว่าฝนข้อสอบ แล้วก็วิธีการ แบบการเขาเรียกว่าอะไร การเขียนรหัสเพื่อจะมาแบบฝนข้อสอบให้ถูกต้องกันประมาณนี้นะคะ ซึ่งเนี่ย อันนี้คือหน้าตาของ part ที่สองนะคะ ซึ่ง part ที่สองคือเป็น part เชื่อมโยงเนาะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดเขาเรียกอะไรอะ จะมีอยู่สอง part ด้วยกันจะมีส่วนที่หนึ่งเนาะกับส่วนที่สองก็คือเอาง่ายคือเขาเอาง่ายก็คือเป็นแบ่งเป็นสอง part สองข้อใหญ่ละกันนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมดห้าข้อย่อยอยู่ในนี้ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อสอบกันดีกว่า นะคะ ข้อสอบเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะทุกคนคือจะเป็นลักษณะเหมือนแบบว่าเขาจะให้เหมือน เขาจะเหมือนให้คำตอบมาทุกคนเป็นลักษณะแบบให้คำตอบมาเยอะมากนะคะ คือก็จะมี ให้คำตอบเป็นหมวดหมวดมา ก็จะมีแบบหมวด A หมวด B หมวด C หมวด D หมวด E หมวด F เนี้ยแล้วแต่นะ แล้วแต่ปีว่าเขาจะให้หมวดมากี่หมวดคำตอบกี่หมวดอะไรอย่างงี้ ซึ่ง อ่าสำหรับส่วนที่หนึ่งของอันนี้ที่เราเอามาเนี่ยเป็นข้อสอบของปีห้าสามนะคะ ตอนปีห้าสองไม่มีนะ ปีห้าสองเป็น choice อย่างเดียว แต่ว่าอันเนี้ยปีห้าสามเขาก็จะมีเอ่อ part เชื่อมโยงเข้ามานะคะ ซึ่งเนี่ยอันเนี้ยไอที่ทุกคนเห็นเป็นตัวเลือกที่เอ่อตัวเลือก A B C D E F G อะไรของเขาเนี่ย ก็คือเป็นคำตอบนะคะ ทุกคนเป็นคำตอบ ก็คือเขาก็จะมีรหัสไว้ให้ ซึ่งคำถามเนี่ยจะมีลักษณะอย่างนี้ค่ะทุกคน จะเป็น เนี่ยเขาก็จะเขียน เหมือนแบบว่าเขียนคำถามเรียงข้อมาเลย แบบนี้ เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วแต่ละข้อเนี่ยเขาจะมีกำกับไว้ว่า ข้อไหนต้องเลือกคำตอบหมวดอะไร นะคะ อย่างเช่นข้อ เก้าสิบเอ็ด นะคะ อันนี้ก็คือเป็นคำถามเนาะเขาก็ถามมา blah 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 อะไรของเขามา และตอนสุดท้ายเขาก็จะเขียนว่าจากข้อความดังกล่าวจงเลือกประเด็นคำตอบที่สัมพันธ์เชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับตัวเลือกหมวด A C และ F ตามลำดับนะคะ ก็คือเอาง่ายๆก็คือเราก็แค่เหมือน อ่ะอย่างเช่นข้อ เก้าสิบเอ็ด เราก็อ่านโจทย์ให้เรียบร้อยใช่ไหม ทีนี้เราก็ดูว่า เอ้ย ข้อเนี้ยเขาให้ไปเลือกตอบข้อเลือกตอบ หมวดอะไรนะคะ ก็ในนี้ก็จะมี A อะไรนะ มี A C F เนาะ อ่ะ เราก็ขึ้นไปดู A C F ค่ะทุกคน อันไหนมี A C F มั่ง อ่ะ A ก็คืออันนี้ใช่ไหมคะ ก็คือเราต้องเลือกอันนี้ อันที่หนึ่ง C แล้วก็ F แค่นี้ค่ะทุกคน ก็คือเราก็แค่ไปอ่านโจทย์ว่าแบบ เขาถามอะไร อย่างเช่นสมมุตินะ สมมุติข้อนี้เราจะตอบว่า เราในในตัวเลือก A เนี่ย เราอยากจะตอบข้อสองเนี้ย อ่ะ เราก็สมมุติเวลาทำเราก็วงไว้ก่อนนะคะ แล้ว ข้อ C นะคะ เราก็มาดูว่า เอ้ย เราอยากตอบข้ออะไร อ่ะ เราอยากตอบข้อเจ็ดเนี้ย อุ้ย โทษค่ะ เราก็วงไว้ อ่ะ ข้อเจ็ดเนาะ อ่ะ ส่วนตัว F อ่ะ ฝั่ง F เราอยากเลือกอะไร เราอยากเลือกสี่เงี้ย อ่ะ เราก็เลือกสี่ไว้เงี้ยค่ะทุกคน ก็คือเป็นรหัส ก็คือจะได้รหัสว่าอะไรนะ จะได้ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ โอเค จะเป็น สอง เอ อ่ะ สมมุตินะ อันนี้คือเราเขียนคำตอบให้ดูนะ สมมุติข้อ เก้าสิบเอ็ด นะ เราก็จะได้เป็น สอง เอ นะคะ แล้วก็ เจ็ด ซี นะคะ แล้วก็ สี่ เอฟ อย่างนี้ นะคะ เวลาเราไปฝนข้อสอบอะค่ะทุกคน มันจะเป็นลักษณะข้อสอบแบบนี้ ใช่ไหม สมมุตินะ แต่ว่าอันนี้มันไม่ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะ ก็คือมันแล้วแต่ปีด้วย คือแต่ละปีน่ะ ไอตรง เขาเรียกอะไรอะ ไอตัวช้อยที่เขาให้มาเนี่ย มันจะไม่เหมือนกันนะคะ สมมุติเมื่อกี้เราตอบ สอง เอ ไปอะ เราก็ฝน สอง เอ นะคะ แล้วก็ต่อไปอันที่สองเราตอบอะไร เจ็ด เจ็ด ซี ใช่ไหมคะ เจ็ด ซี เนี่ยเราก็มาดูว่าแบบ เออ เจ็ดอยู่ไหน แต่ว่าอันเนี้ยคือด้วยความที่เขาไม่ได้เรียงลำดับมาให้ อันนี้มันเป็น มัน มันเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไร มัน มันเป็นตัวอย่างข้อสอบ มันก็จะไม่ตรงกับข้อสอบปีห้าสามนะคะทุกคน ก็ถ้าสมมุติในความเป็นจริงแล้วอะ ถ้าเผื่อเป็นข้อสอบชุดเนี้ย อันเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะต้องเป็นจากที่เป็น D เนี่ยมันจะกลายเป็น C นะคะ แถวเนี้ยจะเป็น C ทั้งหมด แต่ว่าด้วยความที่มัน เอ่อ ขนาดคำตอบกับ เอ่อ ตัวข้อสอบเนี่ยมันปีไม่ตรงกัน มันก็เลยไม่เหมือนกันนะคะ ไม่ต้องซีเรียสเนาะ เราก็ตอบไปเจ็ด สมมุติตรงนี้เป็นแถว C นะคะ แถวเป็นแบบแถว C อันนี้ก็สมมติว่าเป็นแถว F นะคะ ก็คือ คือ คือใน ในวันจริงอะข้อสอบอะมันจะแบบ มันจะฟิกมาให้เรียบร้อยเลยว่าแบบ ข้อไหนมีคำตอบอะไรบ้างอะไรเงี้ย เราก็แค่มีหน้าที่แบบว่าเราก็ฝนข้อสอบตามปกติเลย อ่ะ แล้วอันเมื่อกี้ไอ้ที่ F เราเอาหมายเลขอะไรไปวะ หมายเลขสี่ใช่ไหม อ่ะ สมมุติตรงเนี้ยไอ้แถวที่สามเนี่ยมันก็เป็น เอ่อ F เนาะ เป็นแบบว่า หนึ่ง F สอง F สาม F สี่ F อะไรไป ของเราตอบ สี่ F ใช่ไหม เราก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ เราก็ เราก็ฝนสี่ไป แค่นี้ค่ะทุกคน วิธีการตอบประมาณนี้เลย นะคะ ก็ทำแบบนี้ทุกข้อนะคะ ซึ่งข้อสอบแนวเชื่อมโยงเนี่ย ก็คือจะมีลักษณะแบบนี้นั่นแหละค่ะทุกคน ก็คือจะเป็นลักษณะว่าเขาให้คำตอบมาเยอะมาก แล้วก็จะแบ่งคำตอบเป็นหมวดหมวดมา แล้วก็แบบว่า เออ เขาก็จะมีคำถามมาให้ ว่าเราอะ ต้อง ตอบอะไร แล้วเขาก็จะบอกด้วยว่า เอ้ย แต่ละข้อเนี่ย คุณต้องใช้ ตัวไหนตอบนะคะ หมวดไหนตอบอะไรเงี้ย ก็ เพื่อนน้องๆก็ไปดูให้ดีว่าแบบว่าแต่ละข้อเนี่ยเขาต้องการหมวดไหนมาตอบนะคะ แล้วก็เรียงลำดับให้ดี แต่ว่าจริงๆเขาก็เรียงลำดับมาให้แล้วแหละในกระดาษคำตอบ แต่ก็เพื่อเช็คความแน่ใจนะคะ เพื่อให้ความถูกต้องเนาะ ซึ่งอ่ะ คือส่วนลักษณะข้อสอบส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคนก็คือเขาจะมีบทความยาวๆมาก็แล้วแต่นะคะบางทีเขาก็จะแบบ เอ่อเป็นคำถามแบบเหมือนยกข้อความมายาวๆแล้วก็ให้เราตอบใช่ไหมคะบางทีก็จะเป็นแบบว่าบางทีไอ้หมวดคำตอบเนี้ยก็จะไม่ได้เป็นตัวหนังสือเสมอไปนะคะทุกคนก็บางทีบางปีอ่ะบางบางปีแบบเหมือนปีเราเนี้ยเขาก็จะให้มาเป็นรูปภาพเลยนะคะทุกคนก็จะเป็นลักษณะแบบว่าอย่างเช่นตัวเลือก C แล้วเขาก็จะมีแบบรูปภาพที่หนึ่งรูปภาพที่สองรูปภาพที่สามรูปภาพที่สี่รูปภาพที่ห้าหกเจ็ดแปดอะไรหกเอ้ยรูปเจ็ด อะไรก็ว่าไปมีแค่เจ็ดนะคะทุกคนไม่ถึงแปด เออประมาณนั้นเออใช่แล้วก็ก็แล้วแต่ค่ะว่าแต่ละปีเนี่ยเขาจะเอา หมวดไหนมาออกนะคะอย่างเช่นไอ้ห้าสามที่เรามาเนี่ยก็จะมี อ่า part นี้ก็คือจะมีแบบว่าเอาด้านของศิลปะเนาะมาออกกับอีกอันนึงคือเป็นฝั่งของการแสดงนาฏศิลป์ไทยมาออกอย่างนี้แต่มันแล้วแต่ปีด้วยนะว่าแบบปีนั้นนะเขาจะเอาอะไรมาออกแต่ว่าปีล่าสุดปีหกสี่ของเราอ่ะเขาจะออกเป็นออกแนวแบบความรู้รอบตัวทั่วไปอะไรเงี้ยมีออก พวกเรื่อง เอ่อโลโก้ อะไรเงี้ยเป็นมีรูปภาพให้ตอบอะไรเงี้ยประมาณนั้นก็แล้วแต่ว่าแต่ละปีเขาจะให้เขาจะให้อะไรมานะคะทุกคนแต่ว่าแนวแนวข้อสอบก็ประมาณนี้ก็คือไม่ได้แบบไม่ได้ต่างอะไรมากนะคะก็ประมาณนี้เลยซึ่งเนื้อหาเนี่ยก็ นั่นแหละก็คือคือบางส่วนเราก็เคยพูดไปแล้วแหละก็ลองลองไปทำดูได้เดี๋ยวสำหรับใครนะคะที่อยากลองทำข้อสอบอันนี้นะเดี๋ยวเราจะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะไปลองโหลดแล้วมาลองทำดูเนาะแล้วก็ใครอยากได้เอ่อตัวอย่างกระดาษข้อสอบก็มาเอาได้นะคะซึ่งไม่ต้องซีเรียสอีกกระดาษข้อสอบนะเดี๋ยวตอนวันจริงอ่ะ เขาเรียกอะไรเดี๋ยวพอ พอวันจริงๆอ่ะคือไอ้รหัสคำตอบเนี่ยมันก็จะตรงกับตัวข้อสอบของเราอะแหละไม่ต้องซีเรียสแต่เนี้ยมันคืออย่างที่เห็นอะทุกคนมันเป็นเขาเรียกอะไรอะมันเป็นตัวอย่างเฉยๆตัวอย่างข้อสอบว่าเออหน้าตากระดาษคำตอบเนี่ย มันเป็นยังไงแค่นั้นแหละค่ะทุกคนไม่ต้องซีเรียสนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับเชื่อมโยงไม่มีอะไรมากก็เหมือนเดิมก็คือเนื้อหาก็จะคล้ายๆกับตัว เขาเรียกว่าอะไรอะ คล้ายๆกับตัวเอ่อ ตัว part ปรนัย นะคะที่เป็น choice ปกติคล้ายๆกันเลยแต่แค่แบบว่าเขาจะมีแบบ คำตอบมาให้เลือกแล้วเราก็เลือกตอบให้มันสอดคล้องกับที่เขาให้มาแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากค่ะทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าปี เขาเรียกอะไรอ่ะหมายถึงว่าคือเราไม่แน่ใจนะคือคือแบบว่าปีเนี้ยหรือปี ปีถัดๆไปอ่ะเราคิดว่าเขาน่าจะออกให้มันมีเกี่ยวกับเรื่องของความรู้รอบตัวมากขึ้นอะไรเงี้ย ใน part แบบ part เชื่อมโยงนะส่วนใหญ่เขาจะชอบเอาพวกแบบ part ชอบเอาแบบว่าความรู้รอบตัวข่าวกระแสหรืออะไรก็ตามมาใส่ อืมในแล้วเราจะเล่าให้ฟังในตอนปีเราอะ ใน part เชื่อมโยงอะเขามีแบ็คพิงด้วยนะทุกคนเขามีแบบว่าเออในแบบตัวเลือกคำตอบเนี่ยมันมีภาพที่แบบมีภาพเป็นตัวเลือกมาเขามีภาพแบ็คพิงมาให้ด้วย เออนั่นแหละเขาก็มีถามถึงแบ็คพิงด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ค่ะว่าแบบแต่ละปีเขาจะออกไงประมาณนั้นค่ะทุกคนก็ไม่ยากไม่ยากเกินจนเกินความสามารถค่ะทุกคนไม่ได้ยากมันมันไม่ได้ยากเท่ากับของ GAT เชื่อมโยงไม่มันไม่มันไม่ไอ part เชื่อมโยงอ่ะเนี่ยมันไม่ได้ยากเท่า GAT <laughs> มันไม่ได้เท่ายากมันไม่ได้ยากเท่า GAT ไทยกับ GAT อะไรอะไอ GAT ภาษาอังกฤษอะมันไม่ได้มันไม่ได้เชิงเป็นเหมือนแบบ เชื่อมโยงแบบของของวิชา GAT อะไรอย่างนั้นนะคะจะเป็นลักษณะเหมือนเขามีคำตอบมาให้แล้วเราก็ดึงคำตอบมาตอบแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากนะคะ แค่เลือกให้ถูกละกันนะคะก็เนี่ยเขาจะมีเกณฑ์อยู่นะเดี๋ยวเราให้ดูเขาจะมีเกณฑ์อยู่ว่า เนี่ยสมมุติ เขาก็จะบอกนะเขาก็บอกละเอียดนะว่าแบบว่าเฮ้ยถ้าคุณตอบในข้อเนี้ยคุณตอบถูกแค่หนึ่งข้อคุณจะได้แค่สองคะแนนแต่ถ้าคุณตอบในหนึ่งในสามเนี้ยถูกสองข้อคุณจะได้ สี่จุดห้า คะแนนแต่ถ้าคุณถูกทั้งสามข้อเลยคุณก็จะได้ เจ็ดจุดห้า คะแนนนะคะก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็คือพยายามทำให้ถูกทั้งสามข้อนั่นแหละจะได้คะแนนแบบโบนัสบวกขึ้นไปเรื่อยๆประมาณนี้ นะคะก็ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วค่ะก็จบกับคลิป ในวันนี้ประมาณนี้นะคะก็คือมาอธิบายได้แหละว่าเอ้ยไอ้ข้อสอบ เชื่อมโยงเนี่ยมันหน้าตาเป็นไงแล้วก็ลักษณะการทำวิธีทำยังไงนะคะก็เดี๋ยวเราจะสรุปให้ฟังอีกรอบนึงก็คืออย่างแรกอ่านโจทย์ไอ้อ่านอ่านโจทย์อ่ะเราอาจจะอ่านแบบไอ้ตัวเลือกคำตอบก่อนว่าเอ้ยตัวเลือกเนี่ยมันเป็นประมาณไหนก่อนก็ได้อย่างนี้แล้วอย่างที่สองเนี่ยก็คือเราไปอ่านในโจทย์ อ่านโจทย์ว่าโจทย์เนี่ยเขาให้อะไรมาเขาต้องการอะไรเขาถามอะไรเสร็จแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราก็มาดูว่าไอ โจทย์เนี้ยเขาให้ไปเลือกตัวเลือกคำตอบในหมวดไหนนะคะเลือกหมวดให้ถูกนะคะทุกคนดูดีๆนะ เพราะว่าแต่ละข้อเนี่ยหมวดเลือกคำตอบไม่เหมือนกันนะคะทุกคนนะเออไปสังเกตให้ดีไอ้ที่เราวงๆไว้เนี่ย คือไปไปแบบเวลาสอบอะคือตั้งสติแล้วก็ดูให้ดีๆไม่งั้นอะผิดนะจ๊ะ <laughs> เพราะว่าแต่ละข้อเนี่ย หมวดคำตอบที่เลือกเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะเขาจะแบบกำหนดไว้ให้เรียบร้อยเลยเรามีหน้าที่มีสติแล้วอ่านให้ ให้แบบว่าอ่านให้แบบว่าเก็ตอะเข้าใจอะไรประมาณนั้นเนาะประมาณนี้ค่ะทุกคนสำหรับ วันนี้ ก็สุดท้ายแล้วนะคะสำหรับคลิป แพทหกในปีนี้ที่เราทำให้กับเด็กปีหกห้าเนี่ยก็เราอยากจะบอกว่า น้องๆที่เข้ามาดูนะคะ ทุกคนเลยนะก็ขอให้หรือจะเป็นใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นเด็กเซลหรือใครก็ตามที่เป็นปีหกห้าที่สอบเนี่ยก็ขอให้ทุกคนแบบว่า สอบผ่าน ไม่ไม่เชิงสอบผ่าน สอบได้คะแนนเยอะๆเยอะที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้นะคะ เพื่อที่จะได้เข้ามหาวิทยาลัยที่ตัวเองต้องการเนาะ เออเราเชื่อว่าทุกคนทำได้ค่ะ เพราะว่าเราเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยก็พยายามเต็มที่แล้วนะคะสำหรับการอ่านหนังสือ การเตรียมตัวอะไรพวกนี้เราเชื่อว่า เออ เออแบบ ไม่มีไม่มีอะไรที่จะมาแบบว่าขวางกั้นกับความพยายามของน้องได้ ถ้าน้องพยายามสักอย่างก็ไม่มีอะไรมาขวางน้องได้แหละ ยังไงน้องก็เข้าได้นะคะ ก็ขอให้แบบว่าติดกันทุกคนเลยนะคะ แบบสาธุเลยสาธุสามรอบเลย ขอให้แบบขอให้ติด ขอให้ได้ ขอให้โดน ขอให้ได้เข้าในคณะที่ตัวเองหวังไว้ทุกคนเลยนะทุกคน เราแบบ เราแบบไอ้นั่นมากๆนะคะ แล้วก็เราคิดไว้ว่าเดี๋ยวพอสมมติเรามีการแบบว่าปีหกห้าสอบเสร็จแล้วสำหรับแพทหกเนี่ย เดี๋ยวเรามาแชร์กัน เดี๋ยวเราให้ เดี๋ยวเราเปิด ไอ้นี่แชร์ เปิดไอ้นี่เลย เดี๋ยวเปิดคลิปแชร์เลยว่าแบบไม่แน่อาจจะไลฟ์ด้วย เดี๋ยวลองดูก่อน ถ้าเผื่อสมมติทุกคนแบบว่าอยากมาให้เราไลฟ์เนาะ ก็มา มาไลฟ์กันว่าแบบให้ทุกคนมาแชร์ว่า เอ้ย ไอ้ข้อสอบปีเนี้ยเป็นยังไงบ้าง เขาออกอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม ประมาณนั้น เดี๋ยวบอกในคอมเมนต์ด้วยนะว่าแบบอยากให้ไลฟ์ไหม แบบไลฟ์หลังจากที่แบบว่าไลฟ์ในหลังจากที่แบบ น้องๆสอบเสร็จกันหมดแล้วเงี้ย แล้วเรามาทุกคนมาแชร์กันว่าแบบว่า เอ้ย ปีเนี้ยมันออกอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่เราอ่ะจะได้ ทำคลิปเสริมให้กับน้องๆรุ่นถัดๆไปเนาะ เพราะว่าจริงๆอะตอนแรกเราก็กะว่าอยากจะไปสมัครสอบเหมือนกัน ทุกคนกะว่าจะไปสอบ เอ่อ สอบแพทหกด้วยกันปีนี้เหมือนกัน แต่ว่าด้วย ด้วยสถานการณ์หลายๆอย่าง แล้วก็แบบช่วงนี้คือด้วย คือด้วยอย่างที่ทุกคนรู้ คือช่วงนี้มันมีโควิดอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยไม่ เราก็เลยไม่ได้ไปสอบอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยอยากจะให้น้องๆปีเนี้ยที่ไปสอบอะมาแชร์กันนะคะ เพื่อทำเพื่อน้องๆรุ่นถัดๆไปด้วย ว่าแบบ เออ นั่นแหละ น้องๆเขาจะได้มีแบบ เออ ตัวอย่างข้อสอบเนาะ เพราะว่า เพราะว่าอย่างที่ ทราบเนาะว่าแพทหกเนี่ยค่อนข้างที่จะหาแนวข้อสอบยากมากๆนะคะ ถ้าพวกเราช่วยกันเนี่ย มันก็จะแบบทำให้แบบว่าได้ประโยชน์ทุกๆคนเนาะ เออ ก็อยากจะให้ทุกคนร่วมมือกันนะคะ แล้วก็สู้ๆ ให้กำลังใจเพื่อนๆ ให้กำลังใจตัวเองด้วยนะ ติดแน่นอน ถ้าทุกคนพยายามนะคะ เออ ก็วันนี้ไปแล้ว เราไปเจอจริงๆนะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่มาดูคลิปนี้นะคะ จนถึง คลิปในวันนี้เนาะก็ขอบคุณมากๆค่ะ ก็วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็สวัสดีค่ะทุกคน ขอให้โชคดีทุกคนเลยนะ บ๊ายบาย